นี่ค่ะพี่น้องหมูกระทะมากินด้วยกันนะคะแซ่บๆโนๆค่ะ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
นี่ค่ะนี่นะจังกำลังเคี้ยวอยู่เนี่ยจังสวีเดนนะคะไม่ได้ลิขสิทธิ์เราจดไว้ที่สวีเดนได้ตรง
อายเปลี่ยน
สามีก็ห่อใหญ่เลยห่อหมูใหญ่เลย
อืม
ดูน้องน้องสองคนก็ห่อกันสนั่นหันเมืองเลยดูสิ
หอกเอาให้มิด
<laughs> ไปไหนเจ้า
มาหานะ
อย่าบอกนะอิ่มแล้ว
อืมอืม
ไปฮอดิก้าเหรอ
Nej.
สักกี่โมง
ลุงถ้าเกียร์กินไม่หัวใจฉันไม่ไปหรอก
อ๋อเอาโทรศัพท์
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน
บอกว่าเราไม่ชอบเลยเสียงเนี้ย
นางไปกิน นางไปอันนี้กีโบมาเลยนะ
เราไม่ชอบเลยเสียงเนี้ย
วันนี้พามากินเนื้อย่างเกาหลีนะคะทุกคน
มาอีกแล้ว หมู
หมูเหรอ
หมูย่างเกาหลีค่ะ
มันจะ
ต้อง mix เลยนะ
โหลำไพ
อืม
อันนี้มันชิ้นใหญ่ไปต้องเอากรรไกรตัดไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
เคี้ยวไปเลย
กลางกว้างแล้วมันก็เข้าแล้ว
นั่น
ก็ไม่เห็นเลย เดี๋ยวจะไปไหนจะไอ้นั่นเขาไอ้ปูดำเขาเปิดร้านอยู่ซอล่านั่นน่ะ นางชวนไปอยู่วันไหนเปิดร้านไหมนางบอกว่าไป
เจ๊ไม่ปิดประตูห้อง
เออ
ไปห้องนอนไม่เป็นไรหรอก
จะปิดประตูห้อง
ห้องรับแขก
Då hon måste stänga dörren i sovrummet.
โซ
Luktar grillat där. Det kommer rök inne.
Ja, ja, ja.
ถ้าเปิดประตูตรงนู้นได้อยู่
Det kom.
Ja, men det kommer in. Det kommer att lukta så det här hela tiden.
Det tar ett tag innan det försvinner.
Ja. Så kan vi öppna upp sen fönstret.
Ja, det går också.
ไปเก็บเพื่อแต่
อ่ะเปิดยังไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
Ja.
ค่อยจะสั่งซื้อที่ดูดน้ำมันมาอยู่เนี่ย
ถ้ามันดูดแล้วก็อันนั้นออกไปข้างนอกเหรอ
Ja, jag har också.
ไม่ดูดตรงนี้แหละ
ที่ดึงลงมานี้นะ
ไม่ต้องดูดแค่นี้เฉยๆมันตั้งไว้มันดูดออก
เหรอ
จะสั่งของ ปูดำเขาเปิดร้านลูกชายเขาเปิดร้านอยู่ร้านซอล่าร้านพี่น้อยเก่าอ่ะเขาไปเซียงร้านพี่น้อยเก่า
อืม พี่น้อยกับอันเดตสงสัยย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วมั้ง
เขาย้ายไปอยู่เมืองตั้งนานนะแต่ว่ามีคนมาเช่าไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ ตอนหลังก็เขาก็ลูกชายปูดำไปเอา
เปลี่ยนมือ
ชิมน้ำจิ้มสิอร่อยไหม
คนเขา
คนแล้วจ้ะ
พี่น้องมากินหมูย่างด้วยกันนะคะทุกคนนะหมูย่าง น้องๆเขามาเที่ยวหาเขามากันทุกปีแหละค่ะทุกคน
กลัวเจ๊เหงา
หมูย่างคนละโล ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า
เขามากันทุกปีค่ะหลังคริสต์มาสเขามากินกันนะคะทุกคนเนาะ มาที่รักมาใกล้ๆเมย์หน่อยเซ
อืม
Ja.
เออ
มาเซบอก ขยะ
Vill inte vara med på det.
ต่อหน้าเพื่อนมึงได้ดีดีอ่ะนี่นะ
อืม
อร่อยดีผักอ่ะกินผักเยอะ
เยอะแยะเนี่ยสะใจมึงแล้วเนี่ยผัก
อันนี้ผัดเป็นผักชีล้อมฝรั่งโอ้ผักชีลาว
ๆแล้วอันนั้นล่ะ
เออยังไม่ได้เอามาเลยพริกอ่ะเดิม
อืม
อะไรอ่ะ
เอาพริกมากินด้วยเนอะ
เดี๋ยวนะ หอมผักชีฝรั่ง
เออ
รู้ Tack så mycket.
ซาลารี่
แยกอันนั้นออกนะ
Äta bara grönsaker blir man tjock.
Nej.
เอาไฟลงหน่อย นะ
Jag äter så mycket kött nu på jul.
เออ
เอา
อ่ะอีด่ะ
เมลอนเนาะ
เอาไป
อู้
วางไว้นี่แหละ
แซ่บ
ต้นหอมมาไหมด่ะ
ไป
ไม่เอาจะเหม็นปาก
นะ
อะไรไม่เอา
ต้นหอม
ต้นหอม
นั่นก็คือต้นหอม
มันก็พอๆกับกระเทียมนั่นแหละ
อันเดียวกันนั่นแหละ
เมื่อกี้บอกให้เบาไฟไหมอะ
เบาแล้ว เบาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจวดจ้าดเลยพี่
เด่น เนี่ยจะกระเด็นเปาะปะเปาะปะแล้ว
โอ้ลาเซ่
พับปูโต๊ะพันล้านนะเนี่ยมัน
แม่เบสเซ่
แซ่บแบบพี่ละแซ่
ยังไม่ทันได้กินเลย
แต่ก็
Mm.
รออยู่เนี่ยเจ๊กลับกลับเร็ว
กลับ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 
พี่อ่าง
ๆอะไร
พี่อ่างย่างหมูทำไมมันซ้อนกันไปอย่างงี้อ่ะ
ใช่พี่เหรอลำไพ
โอ้พี่นี่แหละ
เดี๋ยวเพิ่งเอาที่มาใส่ไอ้ซอสไอ้นี่ก่อน
พี่อ่างหิวแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนมากินได้ก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อุ้ยดูสิไส้กรอกเรากำลังสวยๆเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เชิญชวนเออนะ
เพราะว่า เดี๋ยว5 นาทีเราจะเปลี่ยนโปรอันนี้กัน
เป็นยังอ่ะ
กล้องสวยชัดมากเลยกล้องใหม่โทรศัพท์ใหม่
โอ้นี่คมเลยอาร์ติเบทมันนี่ยังไง
เออเวลาเอ็นอัวเอ็นเวสกู
อะไรยูคลับลาเซ่
Ja,
ยูข้าวที่ลาโอ เอ็นโก
och ja, vad är julklappar?
อ๋อ Just det, hon fyller år.
Ja.
ว่าแต่ยูข้าวที่ลาโอ55 ปี
ฮ่าฮ่าเหรอ
55
ใคร55นั่น
อืม
อ้าวลำไพมึงไม่ได้เข้ากล้อง
ไม่เอาเขาได้ยินเสียงก็พอแล้วพี่น้องพี่ทอดเด้อ
เออมึงกินก็อิ่มอีกเลย
อร่อยดีว่ะ
อะไรเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย ไม่เห็น
ตัวตุ่น
ตัวตุ่นที่ใส่ไปวัดอ่ะนะ
เอาดูดูดู
ไปวัดแล้วเด็กมันมองเด็กไม่อยากได้
อืม
ที่ขายก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปรับอันนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีรีโมทมันไม่เข้า เออมันก็โกงกูทำไมนะเสร็จ
อ๋อ
มาพี่น้องกินสุกี้ สุกี้แล้วกูประสาทแดกอีกแล้ว หมูย่างเกาหลีค่ะทุกคน จะห่อแล้วนะคะ
ลำไพไม่เอาอันนี้ให้ลัสซี่ลองชิมมั้งอะสุกยัง
มันยังไม่สุก
เดี๋ยวให้นางสุกก่อน
ทำไมมันใช้เวลานานจังอะ
อืม
ฮอทดอกเธอเนี่ย
ว่ามันแตกปังไปเลย
มันร้อนเลยอ่ะทำไมไม่พอก่อนก็ได้จะกินไปเลย
อยากกินลูกในท้องร้องแล้วน่ะนะ
นั่นสิ
ลูกพี่อยู่น่ะนะ ลูกน้อยน่ะ
ลูกน้อยหอยสัง
อืม
น้ำจิ้มอะไรล่ะ
อืม
เอ้ย ผักดีใส่
อร่อย
ผมถึงบ้านได้ไหม
Nej, jag tar lite snabbt.
เดี๋ยว
ไม่เผ็ดเนาะน้ำจิ้มอ่ะ ผสมกันอยู่
เผ็ดอยู่
อือหือ
พี่น้อง FC มากินด้วยกันค่ะ บ้านยายตาสวีเดน
เหมารถมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่จะ
บอกพิกัดที่อยู่ด้วย จะได้ตามมาถูก
เหมารถมาเลยค่ะ
อร่อยไหมสิรัก แซ่บบา
Mm, men fett.
โอ้
แล้วทำไมไม่ดึงไส้มันออกมั่ง เนี่ย
ว่าไม่แก่แล้วเนาะ
ซาลารี่
สุกแล้วมั้งอันนี้ละเซ่
Mm, tack.
ตอนเขานั้นเขาต้มไหมไอ้ล่ะ
เอาไหม
เขาได้ต้มไหม
อันนี้เหรอ มันก็เหมือนปรินโคตรนั่นแหละ
อืม
แต่เธอบอกว่ารสชาติมันจะอร่อยกว่าไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนไส้กรอกข้าวเราเลยอ่ะ
หมูย่างเกาหลี
ค่อยๆกินเราจะอิ่มก่อน ยังไม่อยากกินอิ่มก่อนเพื่อน
เรามีแล้ว สาคูด้วยนะพี่น้อง สาคูที่เราไลฟ์สดไปนั่นนะคะ
เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อร่อยอยู่
อืม
I år är vi inte
มันไม่เปรี้ยวนะ
ingen julbord på Ikea i år.
เนอะ
ว่าไง
โอเค
โอเคอยู่นะในบามด้วยแหละใช่
Mm, den var god.
Det var god.
Mm.
Jag tycker det också. Det är lagom också.
Mm. Ja, man kan doppa i såsen.
Mm.
ออกมาเลย
Det är samma som thai-korv.
Mm. Vad heter den där
นิ่งๆค่ะนิ่งๆค่ะ
Isankorven som är?
ไส้กรอกข้าว
อีสานโคตรเหรอแบบ ris inuti och lite fläsk.
Ja. Ja,
เลือกอ๋อ
ja, vit, ja precis.
อืม เดี๋ยว
Du köpte den förut va?
อืม
Någon gång. Men det är samma smak va?
อืม
Rökt.
จานเอามาสกปรกทำไมทั้งสองอันเนี่ย
ฮะ
อันเดียวก็พอละมั้ง
เออ
คนรวยไง
กินไปแล้วช่างเถอะ
คุณรวยมาก
แต่มันเด้งดีอ่ะ
เด้งดีไหม
อืม
กินเพลินนี่นะ
ถ้ามันสกปรกเดี๋ยวค่อยเอาจานเลยออกค่อยเอาจาน
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊กเลยค่ะ อืม
อืมนี่อร่อยกว่า
อันนะ
อร่อยกว่าไปซื้อตามร้านค้า
อ๋อจบเลยเหรอ
อืม
อืม
เพราะของส่วนมากฝรั่งเขาจะทำแบบเค็มนำ
ถูกต้องแต่นี่
แต่ถ้าตอนที่เราไปซื้ออันใหญ่มันจะเปรี้ยวกว่านี้ไงแต่นี่มันอันเล็กไง
อืม
มันมีวางขายเหรอ
ไม่มี
หมดแล้วเหรอ
ยังเหลือ
เอา
2.5 โล 70 โคนเองนะเอาไหม
อ๋อ อืมอืม
เดี๋ยวไปดูให้พรุ่งนี้นะ
อืม
เอาด้วยเอาด้วย
อืม
ผัวไม่กินผัวไม่กินพี่กินไง
กิน มันดีไง
อืม
อืม
กินกับน้ำพริกก็ได้กับข้าวอ่ะเนี่ยอร่อยดี
ก็เอาโลหนึ่งเอาโลหนึ่ง
ว่าไป อืม
ก็เอาก็2.5 โลมาแบ่งกันเองไง
โอเค
อืมอืมอืม
มันถุงเบลอเลยเนาะ
โอเคปลาแซลมอนล่ะ
แล้วก็จะดูให้พรุ่งนี้ไง
อืมพรุ่งนี้เช้าทำงานป่ะ
ทำ
โอเค
เข้า7 โมง
มีเสาเอกอะไรก็บอกมา
จ้า
อืม
เผื่อมาทำ
ของเลยเยอะ
คลิป
อืม
ข้าวต้มหนังหมูไว้ทำคลิปมันน่ะ
เจ๊ทำอะไรอ่ะ หนังหมู
พอรู้
หนังหมูต้มซีอิ๊ว
อืมเหรอ
จะชิมไหมอ่ะ
อืม
ไม่เอาเอาไปกินเถอะ
ไม่เอาไปกินเถอะ
อืม
เอาไปกินเถอะ
อืม
เราไปทำสวัสดี เดี๋ยววันไหนว่างๆจะไปหา จะไปแถวอีก จะไปซื้ออันนั้นมา กระดินนั่นน่ะ
อย่าลืมเอาไปเซ็นคุดไปด้วยลด15%นะ
อร่อยไหมที่รักพร อืม
เอาไหมลุง มันสุกแล้วนะเอาไหมลุงเอาไหม
Vad god.
Det är inte så mycket gör. Mm, mm.
Ja.
Det är inte så mycket sån där. Det är lagom smak på dem.
Ja.
Mm.
โอ๊ยจับไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวคีบตะเกียบเดี๋ยวนั่นอันนี้ อืม
ก็ไม่ต้องไปแยกส่วนมันหรอก
มัน ฟันหนูไม่ดี
ใส่ไปท่อนเดียวไปเลย
ก็ไปเอากรรไกรสิกรรไกรนั่นก็มี บ้านเราเอง
อืม บ้านเราเอง
อืม
ไม่เอาสิ
อืม ต้องรีบไปเอาให้เขาเห็นนะเขาเห็นก็ <laughs> บ้านเราเอง เขาไม่ใจร้ายหรอกพี่อ่ะพี่ตาแกใจดีจะตาย
เป็นลูกกระตาพี่หรือว่าไงวะพี่เหมือนกับแบบมองไปตรงเนี้ยควันมันเต็มเลย
ต้องไม่ใส่แว่นเองอ่ะ
เหรอ
ยักย้ายหรือเปล่า
อยากได้ ว่าไป
อันนี้สองอันนี้ อันนี้สุกแล้วฉันจะให้ลุงเอาไปเลยนะ
ผักชีลาวก็มีนะอ่าง
อะไรนะ
ผักชีลาว
เขาจะมากินหนูชิมแล้ว วันนี้จะชิมให้มันหมดทุกอย่าง
พี่อ่าง เอามาใช้ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
อืม
กันไก่
เออ
อร่อยน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มของเกาหลีผสมกับ
อืม
จูจังโซจูจัง ถ้ากินของเกาหลีกับของญี่ปุ่นจะไม่ได้ผัว
ให้ผัวสวีเดน
ได้ผัวฝรั่ง
Vad är Japan?
อืมมันยังไงซุกี้
Jaha.
สุกี้ไทยเฮา
Jag såg Ikea öppnade i Nya Zeeland bara
อือหือ
första gången. Eller första butiken.
อ๋อก็
นิวซีแลนด์เหรอ
Kanske en månad sedan. Ja.
Första eller?
Mm.
พอตา ยุโรปเหรอ ไหน
Nej, Nya Zeeland. Första i
นิวซีแลนด์
เออ
nära Australien.
อืม
นิวซีแลนด์มันเป็นเกาะไม่ใช่เหรอ
เมืองไทย เมืองไทยมีกี่สาขา
อืมเป็นเอิญ
อีเกียย่านะ
มีสาขาเดียวซี่ได้
เฮ้ยมีหลายอยู่ดิเจ๊
มีรายเยอะแถวเชียงรายมีไปเปิดเชียงแถวแม่สายด้วยบอกเขาดีว่า พี่สาวกูอยู่แม่สายไปเปิดได้เขา
เมืองไทยขนาดกรุงเทพก็มีสองที่บางเมกาบางนาแล้วก็ที่สุขุมวิทก็มี
เหรอ
สองที่
แต่ของพี่ไทยไม่กล้าบางนาไม่ใช่อันที่เดียวกันเหรอ
ไม่เมกาบางนามันออกนอก
ซอยเดียวกันเนาะ
เมกาบางไอ บางนามันออกนอกไอประเทศหนึ่งนิดนึงนะข้างนอกไง
อ๋อ
ไอ
Har ni varit där i Bangkok på Ikea?
ใน วิคอลพอยูทูบ
Ja.
อืม แล้วพี่อีสุขุมวิทออกโซ
Jaha.
อ๋อ
Två butiker?
อืม
Ja.
อืม
โอ้ยกินหมดไหมเนี่ย
ผักที่ถ้ากินไม่หมดก็ หักครึ่งก่อนเลย
นั่นเดี๋ยว
อืม
แบ่งครึ่ง
อืมอันนี้กินแต่ยางกินไม่ครึ่งนะ
อยากลองอยากลองอ่ะ
มันไม่เผ็ดอันนี้หรอ
เนาะ
อืม
แต่
อืมแบบ
บ้านเราเขาเห็นพี่เห็นเขาเอามา
มันหวาน
ย่าง ย่างแล้วก็กินกับน้ำพริก
เขาตัดหัวแล้วก็เอาหมูสับยัดเข้าไปทอดอ่ะ
อืม
อืม
ที่เชียงราย หน้าโรงแรมหนูจะมีร้านหนึ่งมาขายของย่างเอาพริกเนี่ย
อืม
ยัด
ยัดหมูสับ
ใช่ ไปไม่เคยทานแค่ทีหมดทุกที อืมขายดี
เขาต้องหมักอะไรไหม
สามเกลือเรานี่แหละปรุงรสสามเกลือนั่นน่ะ
ยัดไปกับเอ้นั่นกับหมูเหรอ
อืม
ลุงเอาไหมเนี่ย เอาไหมลาเซ่ เอาอันที่อ๋อ
Ja, jag kan ta det. Ja, den var jättegod.
อ๋อเอาด้วย
Tack.
เอามา
พอแล้ว
Är det bara anställda som kan köpa då på jul?
อ๋อ Pita vi har mycket kvar Pita så jag kan kolla
Ja. Ja.
imorgon. Det är jättebilligt.
Ja, verkligen.
2,5 kilo.
อืม
Jättebra.
Mm.
Man kan äta med stuvad potatis också.
ไม่ได้ล่าไม่อ่าง
Eller stuvad.
Mm. Ja, man kan dela
เอาเหรอ
Mm.
lite över ett kilo.
เอาวีเดียวล่ะ เจ๊กลัวใช่ไหมล่ะซื้อมาเยอะกินกันไม่ทัน
อืม
ใช้ช่องแข็งไว้ได้ Man kan frysa in också.
จะเอาคนเดียว ก็ได้กลัวน้องไม่ได้กินไงคะ
Ja, marknaden kan man göra.
ก็แบ่งให้แบ่งกัน
อืม
โอ
เออ้ โอ้ย เออ
แล้วก็ใส่แล้วก็
ของกินของกินก็ไม่ขาดนะบ้านเราเนี่ย
ถ้ามันสุกแล้วก็เราไม่ออกกันมันก็แตกแบบนี้แหละ
เขาสุกแล้วเหรอ
แสดงว่าไอ้ที่
ก็
มันยังไม่
ทำไมแถวนี้หาหมูสามชั้นติดมันแบบนี้ไม่มีเลย
อันนี้ซื้อที่ตึกเมื่อวานนี้มันเหลือไม่กี่แพ็คนะเนี่ยมันไม่ค่าหมูเนี่ย
อ๋อซิตี้กอสมันมีประจำอยู่แล้วเจ๊อีก้าเดสตันเดี๋ยวนี้ก็มีมั่งไม่มีมั่ง
อืม
ต้องถามเขาต้องไปถามเขาที่เขาไอเขาหั่นหมูนั่นน่ะ
โหพี่พรไง
ไม่ใช่ผมพี่พรที่ว่าอีนั่นน่ะอีก้าไอเนี่ยแกไอตั้นเนี่ย
โหพี่พรแกขายไอ้พวกแฮมพวกนั้นไม่ใช่เหรอ
อีกาตัน ไม่รู้แกเห็นพี่เห็นแกอยู่ข้างในนั่นน่ะ
แกอยู่คาซ่านั่นแหละ
แกทำทุกอย่างนั่นแหละเหมือนเรานั่นแหละหลายหลายพื้นที่มันต้องทำอะไรทุกอย่างอะ
อืม เพราะว่าเมื่อก่อนนางเขาเปิดร้านเขาก็ขายพวกอันนี้ไง
แล้วเขาร้านเขาไปเปิดอยู่เหรอ
สมัยก่อนนะเขาเปิดขายนี่แหละพวกแฮมพวกอะไรนี่แหละพวกอัน
เนาะ
พวกคิงก้าแล้วก็แบบ มีองค์มีอูดด้วยอะไรนั่นนะสมัยก่อนนะอยู่ตึก
อืม
ตอนนี้เอามาเปิดเป็นเทคๆแล้ว
อืม
ทุกคนเจ้าขา คลิปหมูย่างก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ
แกต้อง